สวัสดีค่ะ มาพ้อกันในช่องไฮไลท์สไตล์พลัดถิ่นต่างแดน วันนี้มาพ้อกันในช่วงกินไปคุยไป วันนี้ก็วันเสาร์บ่ายโมงพอไทยนั่งกินโต๊ะมันบ่พอ สถานที่บ่พอแล้วก็ <coughs> เขาว่าไอ้ช่องสาวโคราชมันบ่ค่อยได้ยินเสียงแม่นอยู่เพราะว่าสาวโคราชบ่มีไมโครโฟน ก็ใส่ไอ้ขาตั้งนี่ก็สั่งซื้อมาจากไอ้นั่นอินเทอร์เน็ต มันเป็นอันใหญ่ๆแหมแล้วเขาครัวเฮ็ดอาหารเฮ็ดบ่ได้ ตำแตง <coughs> เมื่อวานเบิ่งคลิปเอ่อน้องที่อยู่นอร์เวย์จักน้องหรือพี่เขาอยู่ที่ใดก็บ่รู้แต่บักเพิ่งติดตามนางเพิ่งเบิ่งนางก็เลยมักในการคุยการอิหยังของเขาคือเป็นคน เขาคนเว้าฉะฉานแล้วก็เป็นคนโพงๆพางๆคล้ายๆกัน เป็นคนเว้าทำนองเดียวกัน เห็นเขากินปลาหมึกกับตำส้มเมื่อคืนนี่นึกอยาก <coughs> แต่เมื่อเช้านี่ตื่นมา ตื่นมาเอเฮ็ดปาท่องโก๋เห็นเขากินปลาหมึกกับตำส้มกับหยังนึกอยากแต่เจ้าของก็บ่มีปลาหมึกคือเขาแต่มีปลาหมึกกับหอยนางรมเป็นถุงอะนะมันอยู่คาตู้เย็นไว้แล้วก็กุ้ง กุ้งสามีนางเวลาซื้อนางซื้อนางซื้อยกลังซื้อเป็นลังลังละห้าโลแต่นางก็กินแค่เที่ยเดียวนะมากินขนมปังแล้วก็มายองเนสนะนะแต่ก็กินเที่ยเดียวเขาก็แบ่งใส่ถุงถุงไว้ก็ใส่เข้าช่องฟรีซอยากกินยามใดเขาก็ออกมาทีละหน่อยเอามากินมื้อนี้ก็ตื่นมาทอดปาท่องโก๋ก็บ่ฮู้ว่าเป็นวันอิหยังทอดทอดอยู่สามีเข้าไปหอมในครัวว่ามื้อนี้วันอิหยังว่าซั่นเราก็บ่รู้ว่าวันอิหยังเราก็ว่าวันเสาร์วันเสาร์คือวันอิหยังว่าซั่นนางถามเอ้าเอ้าวันเสาร์คือวันเสาร์ตอนนี้เป็นวันอิหยังว่าซั่นนางก็เลยหอมบอกว่ามื้อนี้วันครบรอบแต่งงานของเราว่าซั่นโอ้ก็จักแล้วเนาะเราก็บ่ได้มานั่งจำปานนั้นเพราะว่าเราก็บ่แม่นเป็นการแต่งงานครั้งแรกของชีวิตเราเนาะ <coughs> เพราะว่าเคยผ่านการแต่งงานอยู่เมืองไทยก็แต่งงานกับคนนอร์เวย์มาแล้วก็มันก็คือเอ่อคนสวีเดนมันก็บ่ได้นั่นมากมายแต่งงานกับสามีคนนี้ปีที่แล้วก็บ่ได้จัดพิธีอิหยังแค่ว่าไปจดทะเบียนแล้วก็แล้วบ่ได้มีงานอลังการเออเบิ่งอิหยัง <coughs> แล้วก็นางก็บ่ได้เฮ็ดพิเศษนะเป็นคนบ่ค่อยโรแมนติกนางเขาบ่ฮู้ว่าพิเศษอีหยังเพราะว่า นางก็ตื่นมาตีห้าก็มานั่งหน้าคอมพิวเตอร์เฮาก็ตื่นมาหกแปดโมงเก้าโมงก็ แล่นเข้าครัวโลดจั่งซี้มันเป็นของกิจวัตรของสอง สองตายายอยู่แล้วจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้คิดว่าเป็นวันพิเศษอิหยัง เฮาก็บ่ได้จำอิหยังเพราะว่าเออถ้าวันพิเศษนางมีหยังเซอร์พงเซอร์ไพรส์อิหยังก็เราจะได้รู้แหน่เนาะอันนี้เราบ่รู้เนาะ เข้ามา กินไปคุยไป ก็บ่รู้จะหาเรื่องหยังมาคุยแหน่นั่นล่ะ บ่ต้องเห็นดอกอาหาร ขี้คร้านปรับกล้อง ขี้คร้านปรับโต๊ะ แค่เขามาคุยมาทักกัน ก็บ่มีเรื่องคุยอิหยัง คุยได้สัพเพเห่ระ เพราะว่า นี่ล่ะชีวิตตื่นมาสาวโคราชก็จะวนอยู่กับนี่ล่ะบ่ Facebook ก็ เฮ็ดแนวกินเข้าครัว สามีเราก็จะเบิ่งหนัง เราก็จะเบิ่งหนังของสไตล์ของเรา ก็ ไปไปพ้อกันหม้องนอนทีเดียวสามทุ่มสี่เที่ยงคืน เซกูดนัดกันแค่นั้นแหละผัวเมียกัน มันว่าหน้าร้อนก็ อากาศดีไปขี่มอไซค์กัน ขี่มอไซค์ไป บางทีเขาว่าหยุดหลายมื้อ ก็อีไปกางแคมป์กางเต็นท์นอน ก็บ่ มันบ่แม่นความรักหนุ่มสาวเนาะมันก็อยู่มากันเป็นผัวเมียกันแล้ว มันก็มีหยังแบบ แต่ว่าคบกับ สองตายายนี่ครั้งแรกก็บ่ค่อยโรแมนติกกันดอกเพราะว่า เราก็เป็นญาติของ เป็นญาติของ ผัวหมู่ มาพ้อกัน มันก็บ่ค่อยโรแมนติกอีหรือว่ามีพิซงพิเศษอิหยังมากมาย เพราะว่า มัน ตามวัยนำมั้งเนาะ แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่นำเลาก็สบายใจบ่ค่อยมีปัญหาระหองระแหงกัน แต่ก็ ถ้าเว้าเรื่องเงินเรื่องทองบ่ ใช้ไผใช้มัน บ่ได้ บ่ได้เอาตรงนั้นเป็นมาตรฐานเพราะเราผ่านมาแล้วนะ เราเคยเรามีงงมีการเรา บ่ได้เน้นประเด็นตรงเรื่องเงินเรื่องทองเท่าใดแต่ว่า ณ มาอยู่ปีแรก เราก็ใช้เงินที่ว่าจากสวีเดนเงินสะสมอยู่ พอเงินหมดก็ เลาหั้นล่ะเป็นคนใช้จ่ายให้เราออกจ่ายอยู่แต่ว่าเลาบ่ได้มาหยิบยื่นหยังให้เราแต่ว่า การเป็นอยู่ การซื้ออยู่ซื้อกินเราบ่ได้จ่ายอิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าไอ้ตอนนี้เราก็ได้เงินโรงเรียนแล้วช่วย แต่ว่าตอนปีสองปีก็ปีหนึ่งสองปีก็มีแต่เลา แบ่งให้ส่งทางบ้านแหน่ ให้จ่ายแหน่จั่งซี้นะก็บ่ได้ให้หลายคือ เป็นหมื่นเป็นแสนคือคนอื่นเขาดอก แต่เรื่องอยู่เรื่องกินนางบ่เคยหวง ซื้ออยู่ซื้อกินแบบเต็มที่ แล้วก็ไอ้ไปนู่นไปนี่ พาไปเดินทางตลอดนั่นล่ะ ไปเที่ยวไปหยัง แต่บ่ได้ ให้ ทองให้เทิงให้เงินให้หยัง บ่ แต่ว่าเรามาอยู่ได้ความสบายใจก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเรียนจบก็มีงานทำก็ เพราะว่าโครงการเราบ่ได้อยู่ จะใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะโครงการเราก็มีแพลนสิไปอยู่บ้านอยู่เมืองไทยหั้นล่ะ แต่มันยังบ่แน่นอนเราก็ยังบ่เว้า ก็คงมีงานมีเงินเก็บมีทุนรอนจักหน่อยก่อนก็สิกลับไปเมืองไทย ลืม ลืมชวนมากินมัวแต่เว้า หิว ลืมชวนพี่น้องมากินข้าวกินปลานำ นำกัน บ่แม่นข้าวดอกกินขนมเส้น เบิ่งน้องเขาเฮ็ดคลิปแล้วนึกอยากกินเขาแต่วานเนี่ย แต่มันดึกแล้วอะนะ อาบน้ำจะได้ไปเปิดเบิ่ง แต่ว่ามักมักการเว้าการจานางซี้นะ แล้วก็ ปัญหาคล้ายๆกัน สามี สามีตอแหลคล้ายๆกัน เจอสามีเก่าตอแหล มักแอบแชตแอบเชิกกับหมู่กับอิหยัง แต่เราบ่เคยไป ตามราวีว่าผู้หญิงนะ เพราะว่าเรารู้คนของเราดี ว่ามันตบมือข้างเดียวก็บ่ดังแล้ววะ จนได้เลิกกันนั่นละ จับได้ตลอด จับได้แล้วก็เฮาบ่ได้เป็นคนโวยวายเด้อ พอเขาจับได้นางโวยวายเอง โวยวายฮ้อนโต แล้วก็หาพรรคหาพวก หาว่าเขาจับผิดทั้งนู้นทั้งนี้สไตล์เราทำอย่างผิดหาพรรคหาพวกโยนจับผิดให้เขาว่าเขาคิดเองเออเองสารพัด ผู้ใด <coughs> ว่าฝรั่งตอแหลบ่เป็นผู้ชายฝรั่งตอแหลบ่เป็น นี่บ่เชื่อค่ะ มันแล้วแต่คนแต่ว่าที่เราเจอผัวคนเก่าสุดยอด เราก็ตอแหลอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ตอแหลเรื่องแบบตอแหลสไตล์ของเราคือตอแหลแบบเออเรื่องดีเรื่องหยังเนาะบ่แม่นตอแหลแบบใส่ร้ายคนนะเอาดีเข้าตัวเอาตัวให้คนอื่นซี้นะคันว่าการงงการงานเราอยู่ในท่องเที่ยวเราบ่มีพงมีผัวเราไปดื่มไปต่อลงตอแหลไปอีกแบบหนึ่งนะคะบ่ได้เอิ้นว่าตอแหลนั่นคือเราไปเที่ยวไปอิหยังตอแหลแบบใส่ลงใส่ร้ายแบบตอแหลเอาดีเข้าตัวมันคนละมันคนละแนวเนาะตอแหลมันก็มีหลายหลายรูปแบบเดะบ่แม่นตอแหลเหมารวมเดะเหมาแล้วตอแหลมันก็ต้องแยกแยกความตอแหลตอแหลก็มีหลายรูปแบบตอแหลสะดีดสะดิ้งไปกับหมู่กับพวก <laughs> แบบเที่ยวสนุกสนานนั่นก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ตอแหลแบบใส่ร้ายตอแหลแบบเอาดีเข้าตัวก็อีกแบบหนึ่ง <coughs> มันคนละอย่างใส่พริกหลายก็เผ็ดเดะทีนี้เดี๋ยวนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้หลายอืมมีฮอดปูนาปูนี่บ่แม่นหมู่มาให้เป็นปีแล้วบ่ตั้งแต่หมู่ไปเมืองไทย <coughs> แต่หมู่เอามาฝากใส่กระปุกไว้แต่ต้องตู้ตู้เย็นไว้คิดว่ามันจะโอมันบ่โอเด้อล่ะแซ่บอยู่ปูนาบ้านเราน่ะหมู่เขาไปเมืองไทยเขามาเขาเลยเอามาฝาก ทุกมื้อนี้กลายเป็นคนกินผักดิบ แต่ก่อนผักพวกนี้ต้องเอามาผัดมาต้ม สมัยอยู่เมืองไทย อยู่นี่กินดิบเบิดค่ะ บ่ค่อยเฮ็ด คือหวานไปเลย กินแทนผักไทย ถ้าบ่ได้ไปร้าน ร้านทงร้านไทย บ่ได้ซื้อผักไทยก็สิกินผักฝรั่งนี่ล่ะ หอมก็บ่กินหอมไทยเด้อ กินหอมแขก หอมใหญ่ๆแบบเดียว แต่ก่อนเคยกิน แต่ก่อนว่าฉุนว่าขิว ทุกมื้อนี้กินดิบ กินกับพวกนี้แซ่บ หวานไปเลยทุกนี่ แต่ก่อนเป็นคนบ่กินผัก อยู่เมืองไทยเป็นคนบ่กินผัก กินอยู่กินผักแบบที่เราเคยกินผักถั่วฝักยาวแตงกวาอิหยังจั่งซี้นะ แต่ผักแบบแปลกก็บ่ค่อยกิน สะดงสะเดามากินตอนมีลูกแล้ว มา มากินเริ่มตอนมีอายุ อาหารพวกแกง แกงหยังพวกแกงอุ้งแกงอ่อม อยู่เมืองไทยกินบ่เป็นเด้อค่ะ อยู่เมืองไทยบ่ค่อยกินเป็น เพราะไปอยู่นำมุงนำหมู่ออกจากสังคมไปอยู่กับหมู่กับอิหยัง เริ่มกินเป็น มาอยู่เมืองนอกฮะ เมืองนอกเริ่มหากินอาหารอีสาน แต่ตำส้มกินเป็นตั้งแต่อยู่ครอบครัวนั่นล่ะ แต่พูดถึงแกงอ่อมแกงอิหยังที่ว่าเป็นลาวๆแต่ก่อนแกงอีสาน บ่ค่อยกินเท่าใดอะ พอมาอยู่เมืองนอก กินแต่อาหารอีสานทีนี้ มากินแกงอ่อมมากินแกง แต่ก่อนผักชีลาวกินบ่เป็น ว่าเหม็นขิว กินก็ยังท้องร้องออกออกอยู่ โอ๊ย งึดเนาะ คนมักกิน อยู่ไสก็ต่าง อยู่ได้หมดขออย่าให้อดอาหาร เพราะมาอยู่ เพราะว่ามาเริ่มต้นอยู่เมืองนอก บ่กินบ่ค่อยกินอาหารฝรั่ง เริ่มต้นมาอยู่สวีเดนมาไอ้รอบสอง บอกเลยว่าถ้าฉันไปต้องมีพวกครกพวกอิหยัง อุปกรณ์ทำครัวคือประเทศไทย เพราะฉันขาดอาหารไทยบ่ได้ เพราะว่าเราเริ่มต้นแบบนั้นเลยว่า ห้ามหยังก็ห้ามแต่ว่าอย่ามาห้ามเรื่องอาหารการกินบ้านฉัน สามีคนดีดี ขั่วพริกจนเหี่ยวตงเหี่ยวแตก เราเหม็นจะเป็นจะตาย นางนั่งเล่นหน้าคอมเฉยบ่เหม็นบ่จาม งึดหลาย มีเที่ยเดียวที่ว่าเราต้มปลาร้าต้มน้ำปลาร้าต้มทุกเที่ยก็บ่เคยว่าเหม็นดอก รอบสุดท้ายแล้วล่ะนางว่าลงไปลงรถแล้วกลิ่นมันแรงนะแต่ว่านางก็บ่ได้ว่าอิหยังแต่อาหารอาหงอาหารอิหยังเลาเลาบ่กินเลาก็บ่ได้ว่าแต่นางกินอาหารไทยได้อยู่เป็นพวกผัดกะเพราแกงพะแนงพวกหยังเป็นอาหารไทยนะแต่ว่าอาหารอีสานจั่งซี้เลาก็บ่กินคือกันแต่ก็บ่เคยว่าโอ๊ยก็บ่เคยกินค่อยกินอาหารโชว์ทางนี่ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่เนาะค่ะถ้าเขามาทักมาทายมาคุยกันกินไปเล่าไปแต่ว่ามันก็จั่งใดดอกมันบ่ค่อยชินนั่นล่ะมันคือกินบ่ค่อยถนัดมันบ่ได้โซ้ยแบบสว่ามปามให้มันสะใจจั่งซี้นะเราค่อยเข้ามาเขามาคุยกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ